방콕 make some noise! 아, 오늘 에너지 장난 아니네요.
Energy วันนี้สุดยอดไปเลยนะคะ
네, 2025 르세라핌 투어 Easy Crazy Hot 방콕에 오신 것을 환영합니다.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน 2025 LE SSERAFIM Tour Easy Crazy Hot in Bangkok นะคะ
네, 지난 투어 때 아쉽게 만나지 못했던 피어나들을 만날 수 있게 돼서 너무너무 행복한데요.
ทัวร์ครั้งที่แล้วรู้สึกเสียดายมาก ๆ ที่ไม่ได้เจอแฟน ๆ ทุก ๆ คนแบบบนเวทีใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยมีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
<laughs> 네, 기다려주신 만큼 피어나에게 더 멋진 공연 보여드리겠습니다.
ทุกคนรอคอยพวกเรานานมาก ๆ เลย วันนี้พวกเราจะเต็มที่แล้วก็โชว์การแสดงที่เท่มากที่สุดเลยนะคะ
네, 그러면 한 명씩 인사드릴게요.
ขอทักทายสวัสดีทีละคนเลยค่ะ
오늘 즐길 준비 되셨나요?
วันนี้ทุกคนพร้อมไหมคะ
뒤에 있는 분들도 즐길 준비 되셨나요?
แฟนๆที่อยู่ข้างหลังก็พร้อมใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ยุจิค่ะ Are you guys ready to have fun tonight? I said, are you guys ready to have fun tonight? Good. I look forward to it.
สวัสดีค่ะ 은채카. 피아나 보고 싶었어요.
คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะเฟียนา
สวัสดีค่ะ 채원ค่ะ สวัสดีค่ะ 사쿠라ค่ะ Bangkok, are you ready?
Wow.
Okay. Are you ready?
Okay. Ooh. Bangkok, yesterday you guys were amazing, but tonight I feel like it's going to be better.
Do you guys feel the same?
โอเค
네. 이렇게 오프닝 무대를 시작으로 방콕의 공연을 시작해보았는데요.
พวกเราก็ผ่านการแสดง opening มาแล้วนะคะ
이 우리 콘서트에서 집중해서 봐야 할 포인트가 있다면 뭐가 있을까요?
Member คะมี point ไหนหรือไฮไลท์ไหนที่ทุกคนต้องตั้งใจดูมากเป็นพิเศษไหมคะ
외모? 외모?
외모?
외모?
หน้าตาเหรอคะ
외모?
정답.
어 떻게 알
<laughs>
ถูกต้องค่ะ
았지?
รู้ได้ไงเนี่ย
그러면 저희 오늘 외모를 체크하는 겸으로 Come Over one shot을 한 명씩 해볼까요?
งั้นเรามาลอง one shot ทีละคนเลยสำหรับเหมือนตอนเพลง Come Over เลยดีไหมคะ
좋 아요.
오. 오늘의 원샷은 카즈하였잖아요.
ใช่ค่ะ one shot วันนี้ก็คือคาซึเมื่อวานก็คือคาซึฮะนั่นเองใช่ไหมคะ
맞아요. 그러 면 오리지널 맛을 보여주세요.
ขอดู original หน่อยได้ไหมคะ
네. 컨셉이 있나요, 혹 시?
오 늘은 어떻게 하셨나요?
วันนี้เมื่อกี้ทำ one shot ไปยังไงอะคะ มีคอนเซปต์ไหมคะ
오늘은 윙크.
오!
วันนี้ก็คือส่งวิงไปให้อะค่ะ
오. 오케이, 보여주세요.
โชว์หน่อยค่ะ
둘, 둘, 셋.
똥똥. 네. 하고 싶어.
잘한다.
เก่งมากเลย
근데 혹시 이거 컨셉을 좀 한 명씩 정해서 해보는 거 어때요?
งั้นเรามามีคอนเซปต์ทีละคนแล้วก็ลองโชว์ one shot ทีละคนเลยดีไหมคะ
피카.
그러면 어제 생일이었던 주아 언니가 한 명씩 컨셉을 정해주는 거 어때요?
งั้นพี่คาซึฮะเป็นคนตั้งคอนเซปต์ให้พวกเราดีไหมคะ
오케이. 오케이, 오케이.
시키는 대로 하겠습니다.
그러면 윤진이부터.
งั้นเริ่มจากคุณจินเลยนะคะ
연진 언니는 진짜 반대에 진짜 소심한 사람처럼 <laughs> shy girl.
งั้นเอาแบบตรงกันข้ามกับนิสัยจริงๆไหมคะ เอาแบบ shy girl มากๆเลย introvert สุดๆ
좋은데?
ดีมากเลย
조금, a little hard.
좀 부끄러움을 좀 추가해서.
ต้องแบบมีความเขินมากๆ
오케이, 오케이.
Shy girl.
자, 이걸 유진.
2, 1.
짠짠.
잘했어요.
เก่งมากเล ย
It was good?
Shy girl인 줄 알았어요.
It was good, good, good.
합격.
Shy girl โอเค ผ่านค่ะเมื่อกี้
그러면 은채는 좀 오늘 좀 어른스럽게 머리를 묶었으니까 아예 반대로 좀 진짜 애기처럼.
ก็คือวันนี้อึนแชทำผมแบบสวยมากๆใช่ไหมคะ เหมือนผู้ใหญ่มากๆเลย แต่ว่าขอเวอร์ชันแบบเด็กมากๆเลย
지금도 애긴데?
ตอนนี้ baby นะ
귀여우면 돼. 여기 애기가 어딨어?
baby อยู่ไหนล่ะไม่มี
여기요.
ตรงนี้ไง
애기야.
คนนี้ไง
어떻게 하는 거죠? 애기처 럼?
ทำยังไงดีอะ baby หรอ
그냥 하 면 될 것 같 아 요.
그냥 귀 여 우 면 돼 요.
애 기 니 까요.
ก็น่ารักน่ารักเลย
자, 됐어요?
พร้อมนะคะ
3, 2, 1.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Cute. So cute. Okay, 채원.
아, 나 뭐 하지?
คอนเซปต์ไหนดี
언니는 그러 면 대통령. 오, 어떻게 번역해야 되지?
ก็คือสำหรับพี่เชวอน
상여자, 상여자. 상여 자?
เนี่ย
어.
สำหรับพี่เชวอนลองแบบผู้หญิงที่แบบมีความ tough มาก
Tough.
너무 어려운데?
ๆ ยากมากเลยนะ
Girl. 그냥 멋있게 해주면 될 것 같아.
ขอแบบเท่ที่สุดเลยอ่ะ
아, 멋있 게. 오케이. 반응해 주셔야 돼요, 피어나.
You can do it.
ทุกคนต้อง react เยอะๆเลยนะ
오케이. 괜찮아요?
ได้นะคะ
네.
둘, 셋. 착착.
One more, one more. 오케이.
Okay, one more. 3, 2, 1. 착착. Yeah. Eyes down.
Eyes, your eyes down.
오 케이, 상여자였습니다.
Your eyes down.
เป็นผู้หญิงที่เท่มากๆที่สุดเลย
Okay, crush.
저는
하고 싶은 거 있어요?
มีคอนเซ็ปต์ไหนที่อยากทำไหมคะ
네. 저 윙크 해보고 싶어요.
อยากจะวิ้งด้วยเหมือน
어?
윙크.
กัน
아, 근데 진짜 최선을 다해야 돼요.
แต่ต้องวิ้งแบบเต็มที่เลยนะ
잠시만요.
แป๊บนึงนะคะ
아, 참고로 사쿠라 씨는 지금 오랫동안 윙크를 하고 싶었지만 못하는 사람입니다.
คืออันนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะคุณซากุระเป็นคนที่อยากจะวิ้งมานานมากๆ แต่ไม่เคยวิ้งมาก่อนเลยนะคะคอนเซ็ปต์
그렇지만 저는 할 수 있다고 생각해요. 오 늘
แต่ ซากุระมั่นใจว่าวันนี้วิ้งได้แน่นอน
오.
해볼게요.
방 콕 피어나를 위해.
오케이.
จะลองดูนะคะ เพื่อเพียรทุกๆคนในนี้
3, 2, 1.
차차차.
ได้ไหมคะเมื่อกี้
오케이. 와,
You're so nice.
You're so nice. 피아나가 착하네.
เพื่อนทุกคนใจดีมากเลย
Oh, good job, everybody. Good job.
เก่งมากเลยนะคะ
Everybody good job.
Everybody, good job.
너무 마음에 들어요.
ดีใจมากเลย
재밌는 원샷 코너였습니다.
맞습니다.
เป็นช่วง one shot ที่สนุกมากๆเลยนะคะ
저희 오늘 비주얼 어땠나요?
เมื่อกี้ visual ของพวกเราเป็นไงบ้างคะ
좋습니다.
ดีมากเลยค่ะ
자, 다음으로 보여줄 무대들은 피어나의 목소리가 진짜 필요한 곡인데요.
คือเพลงต่อๆไปเนี่ยพี่น้องทุกคนต้องช่วยกันร้องดัง ๆ เลยนะคะ
자가 소개해볼게요.
จะแนะนำเพลงต่อไปค่ะ
네, 피어나가 꼭 한.